เห็นไหม
เมื่อกี้เห็นเด็กกระโดดลงไปด้วยอ่ะแบบ
<laughs> พี่ อะไร
และจะเป็นครั้งแรกที่เป็นการป้อนทุเรียนให้พี่เนยกินใช่
พี่เนทด้วย หนึ่ง สอง สาม
ฝากกดติดตามช่องเอวาด้วยนะคะ ยังไม่กดอีกเหรอ ยังไม่กดอีกเหรอ โห ใจร้ายอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sunflow Ava
โอ้โหรอบตัวดูรอบตัวนะครับมีขาว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่เน
อยู่ไหนหนูจำได้ไหม
หนูจำได้วันนี้นะคะทุกคนเอวาตื่นเต้นมากเพราะว่า Oh my god มันเป็นการเล่นน้ำตกครั้งแรกของเอวาค่ะ
ว้าครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิตคือจริงๆอ่ะเคยมีครั้งหนึ่งที่เกือบได้เล่นตอนที่ไปพัทยาที่ไปออฟโรด
อ๋อใช
ที่เล่นร่ถลุยโคลนสิ่งที่เกิดขึ้นคือรถคว่ำเพราะพี่เนทพยายามฆ่าเอวาแต่ไม่สำเร็จนะคะ
เอ้ยอย่า
กันว่า
Shoot, hold on, hold on.
แล้วเราก็ไปเจอน้ำตกแต่น้ำตกเป็นแค่แบบตกลงมาจากภูเขาแล้วไม่มีให้เล่นเข้าไปข้างในได้เป็นแค่น้ำที่ไหลตรงเขาแบบตรงหินเฉยๆลงไปแช่ยังไม่ได้เลย อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะพี่เนทหนูไม่เป็นไรสบายมาก
ถามหน่อยตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรหนู
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดนราธิวาส
แน่ใจไหม
ปัตตานี
เอ้ยไม่รู้
คือจริงๆก่อนหน้านี้เราอยู่นราธิวาสแล้วเราก็ขับรถมาชั่วโมงหนึ่งเพื่อมาตรงนี้อุดร
<laughs> อุดรไปภาคอีสานเลย เราไปที่น้ำตกครั้งแรกในชีวิตของเอวานะครับน้ำตกนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติด้วย
ปัตตานี
จริงๆพี่ก็จำไม่ได้ว่าเราอยู่จังหวัดไหน
ไม่รู้เลย ทุกคนดูดิ
ถามพวกเขาดี
เขายังไม่รู้เลยว่าเราอยู่ไหนตอนนี้
ถามเขาไหมถามเลย
จะดูแย่นะ
ได้
ตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรเหรอคะ
เออนราธิวาส
นราธิวา สเห็นไหมเขาไม่รู้ค่ะหนูรู้อยู่แล้ว
เออใช่
ใช่ทุกคนวิวสวยมากขอให้ดูเหมือนหนูอยู่กลางภูเขาจริงๆเหมือนแบบ in the middle of the forest
ก็นี่แหละอยู่กลางป่าจริง โอ้โห เส้นทางสวยมาก
ทุกคนวิวสวยมากตอนนี้เหมือนอยู่ในแบบกลางป่าลึกจริงๆนะคะแล้วก็มีต้นไม้แบบรอบๆแบบสูงสง่ามากเลย
ใช่เลยวิวสวย
ตอนนี้เรากำลัง เดินทางไปน้ำตก
วิวสวยนะหนูแต่ว่าหนูสวยกว่าเอ้ย มันจะจริงๆธรรมชาติสวยมากจริง
ใช่สวยจริงแล้วก็อากาศดีด้วยนะคะตอนนี้
มีคนขอถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่
ได้
ได้ค่ะมาเข้าคลิปได้เลยไหมคะ
โอเคขอบคุณค่ะตอนนี้เน็ตเปลี่ยนเลนส์นะครับเพื่อถ่ายรูปแบบบอกเลย
ขอบคุณ
โอ้โหสวยสวยมากจริงๆ
อยากเห็นเลยว่าเป็นยังไง ตอนนี้เรากำลังไปที่น้ำตกนะทุกคน
ตื่น เหงื่อ
เหงื่อเยอะมากจริงๆใช่
เยอะมันชื้นอากาศชื้นด้วยผีเสื้อเยอะมากตรงนี้
ใช่
ระหว่างทางเขาจะมีป้าย
เขียนว่านี่วงผีเสื้อหางติ่งคือจะมีผีเสื้อหลายพันมากมายใครที่มาที่นี่นะคะเขาบอกว่าช่วงตอนเช้าช่วงที่มีแดดเนี่ยจะเห็นผีเสื้อเยอะมากๆเลยเมื่อกี้เกือบมีผีเสื้อมาเกาะหนูอ่ะ
แต่ถ่ายไม่ทันเพราะเมื่อกี้เราถ่ายภาพนิ่ง
ใช่
นะ
โอเคพี่เนทหนูมีเกมอยากให้เล่น
เกมอะไร
โอเคหนูมีเกมอยากให้เล่นฮะ
เมื่อกี้พูดอะไร เกมอะไร
เปล่า
เมื่อกี้พูดอะไรกับกล้อง
หนูคุยกับผีเสื้อเมื่อกี้ที่บินผ่านไป
โอเค
เกมที่จะให้เล่นคือเกมชื่อ I Spy เดี๋ยวคนเดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตก
สำหรับใครที่ไม่รู้จัก I Spy
โอเค ก็คือเกมที่จริงๆจะเล่นเราอยู่บนรถขอสมมติ I spy something green ฉันเห็นสีเขียวแล้วถ้าพี่เนสสมมติหนูตั้งในหัวว่าเป็นต้นไม้นี้แล้วถ้าพี่เนสทายถูก
โอ้โห
บอกต้นไม้พี่เนสก็ชนะ
แต่ดูถ้าเขาเลือกสีเขียวนะในตายเลย มีแต่สีเขียว
เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะเลือก I spy something gold หนูเห็นอะไรสีทอง
จากจุดนี้ใช่ไหมจุดนี้
ใช่เห็นชัดเลย อยู่ตรงไหนก็เห็น
สิ่งแรกที่เนทเห็นก็คือป้ายตรงนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ สีทองเหรอ
ไม่ใช่
มีอะไรบนตัวไหมอันนี้สีเหลืองสปอนจ์บ๊อบก็สีเหลืองไม่ใช่ทอง
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ทองนะแต่มัน อันนี้ไหม
ไม่ใช่เหลืองพี่เนทแค่ตาไม่ดีจริงๆมันอยู่ใกล้มากมันอยู่รอบตัวเลยเหมือนอากาศเลย
สีทองไม่มีสีทองในตัวเนทสีทอง ขนบนแขนเนทไหม
ไม่ใช่
ใบไม้ใบไม้นี้มันนับว่าทองไหมนะกับเหลือง
ไม่เหลือง
จริงดิ มันอยู่ฝั่งไหนฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
ไม่บอก
ไม่บอกนะมันมีป้ายตรงนี้ ป้ายนี้ไหม
ไม่ใช่นั่นสีเหลือง
ยอม มันคืออะไร
<laughs> คำตอบก็คือไม่มี <laughs> แค่อยากให้พี่เนททำเล่นๆแล้วเหนื่อยเฉยๆ
ดีเหนื่อยเปล่า
เหนื่อยเปล่าเหนื่อยก็เยอะกล้องก็ต้องถือ
เดินกลับรถดีกว่าแบกกล้องให้เหนื่อยอยู่แล้วแต่ดูน้ำตกข้างหน้า เห็นน้ำตกแล้วดู ใหญ่ไหม
สวย แล้วนี่โอ้เขาเล่นน้ำได้
ตรงนี้ แต่น้ำตกอยู่ฝั่งนู้นเลย
อู้ เมื่อกี้เห็นเด็กกระโดดลงไปด้วยอ่ะแบบ
เห็นไหม
หนูอยากทำบ้างโอเคหนูขอถามได้ไหม
เราไปเล่นด้วย ได้
น้ำตกแบบหมายถึงว่าอย่างน้ำสระว่ายน้ำเขาต้องทำความสะอาดตลอดแล้วอย่างน้ำตกเขาสกปรกไหมเพราะคนมาเล่นหลายคน
น้ำมันไหลไปเรื่อยๆมันไม่ใช่น้ำนิ่งถ้าก็ว่าอยู่ในป่าหรืออยู่ในธรรมชาติสิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือน้ำนิ่งเพราะว่ามันจะเกิดเชื้อแบคทีเรียหรือหลายสิ่งหลายอย่างแต่ถ้าก็ว่าน้ำไหลแบบนี้มันไม่มีอะไรที่ต้องกังวลครับหนูแต่ไม่ต้องกินไม่ต้องกินแต่ว่ายได้ว่ายได้ไม่มีปัญหาเลย
ไม่เป็นไรพี่เนยกิน โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
<laughs>
น่าส หนุกว่ะ
เออจับดีๆจับดีๆ
น่าสนุกมากเลยค่ะทุกคน
โอเคโอ้โหน้ำตกครั้งแรกในชีวิต มันสวยไหมหนู
สวยมาก
ร้อนไหม
แล้วใหญ่มากร้อนตอนนี้คือจักรแลเปียกมากเลยชูจักรแลให้ดู
ถ้างั้นเราก็อ้อมกลับไปแล้วก็เราไปเล่นฝั่งนู้นที่เขาเล่นน้ำอยู่
โอเค
ไปรู้สึกยังไง
เหนื่อยพี่เนยพาหนูมาทรมานอีกแล้ว
อ้าวนี่แหละเส้นทางของชีวิต
Let's get down to business.
To defeat
To defeat
her the Huns
the Hun.
her
This is send me daughter.
send me daughters when I ask <laughs> โอ้โหตีนสูงมากเลย
ทุกคนดูทาง เราจะต้องข้ามหินนั้นผานั้นเพื่อไปอีกผาหนึ่ง
จัดไปเรามาถึงแล้วก็ลุยอีกนิดเดียว่
มันจะคุ้มคา
ถูกป่ะ
ความเหน็ดเหนื่อยมันจะคุ้มค่า
นี่เราต้องเดินทางวนนี้เอวาพันได้แล้วก็เดินออมมา เยอะ หนูทำได้ กดก้อนหินเอ เนี่ย เนี่ยโอเค นั่งลง Yeah, put your butt down. เอ
ตอนนี้นะคะ เกิดเหตุการณ์คือเอวายังไม่กล้าลง <laughs> พี่เนทเลยจะลงก่อน
เอวาลงได้
นี่คือสไลเดอร์ของหนูคนเดียว
สไลด์ลงมาในน้ำนี่
พี่เนทเล่นไม่ได้
เข้ามาในน้ำแล้ว
ไอ้ที่สุดครั้งแรกกับน้ำตกของเอวา
<laughs> ลงน้ำ เย็นไหม
เย็น
พอลงแล้วไม่เย็นกับหนู เอ้ย
หน้าร้อนแต่ตัวเย็นนะ
<laughs> โอ้ย เออ
อยากพาเขาชอบแกล้งหนูอ่ะ
เออ โอเคมา ลงน้ำเย็น เอวาพร้อมลง นี่แหละ ลงได้
พี่เนทลงไปให้ก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
เย็นแต่ไม่ลึก อ๋อแค่นี้แหละ
อ้าว
นั่ง นั่ง yeah <laughs> ครั้งแรกในชีวิต โดดโชว์ได้ไหม
จอดโชว์ได้ไหมคะ
โดดโชว์หน่อย
ได้นะ
ได้คำว่าได้ น้องว่าจะโชว์เอ้ย โอ้ย โอ้
ทุกคนมันสนุกมาก อากาศแบบตอนแรกมันหนาวแต่พอลงมามันแบบเย็น
เดี๋ยวผมจะบอกสิ่งหนึ่งที่ผมตกใจ เดี๋ยวเราไปหลายที่กับเอวาไปทุกที่ทั่วประเทศมีหลายอย่างที่เขาไม่เคยทำในชีวิตแต่สิ่งหนึ่งที่เน็ตประทับใจคือเอวาว่ายน้ำได้
ใช่พี่ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะ
ตกใจ ใช่ว่ายน้ำได้เลย
ถ้ากบก็ว่ายได้ถ้าผีเสื้อก็ว่ายได้
ดี
กรรเชียงก็ว่ายได้ ว่ายได้หมดอ่ะ
เออสำคัญมากการเอาตัวรอด อ่ะ
โอ้เขาจับผมด้วย
ข้ามน้ำ
พี่เนทระวังนะ
นิดหน่อย
Team of the world ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันว่าใครจะดำน้ำได้นานกว่ากันระหว่างเอวาหรือพี่เนทค่ะ
ก็คือกลั้นหายใจใช่ไหม
ใช่
ก็คือเราจะนับ1 2 3หัวต้องอยู่ใต้น้ำ
ใช่
ห้ามขี้โกง
ทั้งที่โกง
<laughs> นี่แหละกลัวเอวาขี้โกงไงครับ
โอเค
รอไหม
พร้อมหายใจเข้าปอดก่อน
โอเค หนูนับ1 2 3นะ
1 2
เราพร้อมกัน
พร้อมกันเหรอ
เมื่อกี้พร้อมกันเมื่อกี้พร้อมกันหนูโกงแน่นอน
น้อง ไม่ได้โกงหนูขึ้นหลังพี่เนดิ
เอานี้ไหมพี่ อะไรอะไร อะไร
ไม่ได้โกงอยู่ในตัว
โกหกโกหก
สาบานพี่เน ไม่จริงคุณยืนถ่ายไม่รู้เห็นไหม
เอาจริงปกติเน็ตไม่กลัวแต่ถ้าเห็นหน้าของเอวาเอวาทำหน้าตกใจพอเห็นเอวากลัวผมก็โคตรกลัวเลยอ่ะจริงๆนะตอนนี้คืนนิดนึงว่าไม่มีใครเล่นน้ำมีแต่คนนั่งดู
ใช่ เราก็ถ่ายวิดีโอพวกเราด้วย
ใช่
บกมือให้ถ่ายได้ถ่ายได้โอเค สวัสดีครับ เหมือนคอนเสิร์ตเลยอะ
ผู้หญิงจะโดดไหม โดดไม่โดด
น้องยังโดดเลยน้องตัวเล็ก พี่เนทบอกว่าจะทำทริคให้ดูนะคะ
แบบนี้เอามือ ตัดน้ำ แบบนี้ง่ายกว่า
สอนผมเนี่ย
<laughs> อันนั้นดีที่สุด
โอเคนี่คือเพื่อนใหม่ของเอวานะคะชื่ออะไรคะ เอมิเลียชื่ออะไรคะ
รอมฎอน
ลามาดอทำไมชื่อเพราะจังเลยอ่ะชื่ออะไรคะ
บาริอะ
ชื่อนะคะ
บาริอะ
บาริอะชื่อเหมือนแบบเจ้าหญิงเจ้าชายในหนังดิสนีย์เลยอ่ะเราจะเล่นเกมกันนะคะคือ เราจะเล่นวิ่งไล่จับในน้ำโอเคพร้อมไหมคนนี้เป็น เนื้อจับได้ไปเลย โดนแปะแล้วค่ะเอวาเป็น สนุกมากเลยทุกคน โอ้โหเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่
เย้มาแมนเนต อยากเอาได้ยังไง มันหนักนะ อ่า เท่
ถ้าจะลงต้องลงฝั่งนี้นะ สไลเดอร์ไปเลย
ได้
มันจะท้าทายที่สุดเลย
โชว์ดีโชว์ดี
เอาไปเลยไปเลย
ลื่นมาก
กล่องราคากี่บาทครับพี่ ไปก็ไม่เป็น
พออยู่ข้างล่างมันดูไม่น่ากลัวแต่ตอนที่ยืนข้างบนมันน่ากลัวมันลื่นมาก
ไม่เห็นพี่เนยกลัวอะไรเลยนี่คือครั้งแรก
แค่กลัวลื่นแล้วก็หัวกระแทก
1 2 3ไป น้องสู้สู้น้องสู้สู้ คิดว่าใครแพ้ก่อนคิดว่าใครแพ้น้องไปแล้วพี่เนย พ่อน้องชนะ น้องแบบไม่ได้โกง
ว้าว
เกมนี้นะคะคือใครชนะได้ที่ได้5 ครั้งได้ขึ้นมาแทนตรงนี้เป็นพระราชินีหรือพระราชาโอเค โอเคแล้วมาได้โอเค1 2
เราชนะ
เขาได้เป็นพระราชินีแล้วหนูต้
เราชนะ
องลงไปเป็น ยาจกนะคะเป็นคนดูแลพระราชินี
ตอนนี้ผมออกจากน้ำแล้วนะครับทุกคนมันถึงเวลาที่เราต้องกลับเพราะเรามีธุระที่เราต้องไปทำต่อเอวาขอ15นาทีโอเคเล่นต่ออีก15นาทีพอ15นาทีผ่านเขาบอกอีก5นาทีแล้วก็พอ5นาทีผมก็บอกอีก5นาที5นาทีตอนนี้มันเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้ว <laughs> ผมมาแอบแทนทำให้เขาคิดว่าผมไปแล้วเพราะเราต้องไปแล้ว เอวาเราต้องไปแล้วหนู3คนนี้ช่วยบอกเอวาว่าเน็ตไปแล้วพอพวกเขาบอกเอวาว่าเน็ตไปแล้วเขาออกจากน้ำสักที โอ้ย ดูว่าเขาจะทำยังไงพูดอะไรผมแอบตรงนี้แล้วตอนที่เอวาออก ผมจะได้เห็นเขา
อยู่นานขนาดไหนอะ
ฮะโอเคเสร็จแล้วเอวาเจอเน็ตแล้วเน็ตแอบสำหรับช่วงหนึ่งเอวาตอนนี้เน็ตงอนพี่งอนเลยนะหนู
จะบอกว่าหนูไม่รู้
แอบแล้วพี่แอบ
หนูโทรหา6 รอบ
เกือบชั่วโมงหนึ่ง
พี่เนยแย่ว่าพี่เนยหายไปแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหนูพี่เนยไม่รู้อะไรเลย
เน็ตรู้เพราะเน็ตแอบดูแต่ว่านี่ พอเน็ตไปเน็ตหายไปเอวาไม่รู้อะไรเลยครึ่งชั่วโมงจนกระทั่งเน็ตบอกเด็กๆนักเรียนว่าบอกเอวาว่าเน็ตไปแล้วแล้วพอเขาบอกเอวาเอวาก็เล่นนำต่อ เฮ้ยพี่
ก็หาไม่เจอหนูก็เลยแบบไม่แคร์แล้วไม่แคร์ก็ถ้าพี่เนททิ้งหนูหนูก็ทิ้งพี่เนทเหมือนกัน
เรือ น้อยใจนะ น้อย พี่น้อยเลยนะ
แล้วรู้ไหมว่าคนที่ช่วยหนูคืออะไร มีแฟนคลับเป็นผู้หญิงประมาณ5คนนะคะ เขาเป็นคนพูดเลยว่าพี่เนทแอบอยู่หลังหินหนูถามว่าเห็นพี่เนทไหมคะแอบอยู่หลังหินเนี่ยหนูไม่รู้เลยหนูจะขึ้นมาหาบนนี้แล้ว
ใช่ ใช่ว่าพี่น้อยใจจริงๆอะแต่ไม่เป็นไรตอนนี้โอเคแล้วเราต้องกลับไปในเมืองอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวแบบพื้นเมืองกินอาหารพื้นเมืองปะ
หลังจากที่เล่นน้ำตกเนี่ยเราก็ได้เจอมลภาวะต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็น PM 2.5 ฝุ่นหรือความสกปรกในน้ำนะคะ หรือควันต่างๆ เพราะฉะนั้นก็มาถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลหน้ากันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเอวามีตัวช่วยที่ดีมากๆ Foreo UFO 2 Mask Treatment ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นสีใหม่ด้วยเป็นสีดำทอง ซึ่งดูหรูหราแล้วก็สวยงามมากๆเลยเขามีกระเป๋าใส่ให้ด้วยเอวาก็จะทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปได้ทุกที่เลย ซึ่งวิธีใช้นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ต่อกับโทรศัพท์ของเราแค่นี้เลย Foreo UFO 2 เนี่ย ตัวมาสามารถซึมเข้าหน้าเราได้ในระยะเวลาเพียงแค่ 90 วินาที ซึ่งสำหรับวันนี้เอวาจะเลือกสูตรนี้ Green Tea นะให้ความชุ่มชื้นผิวด้วย แล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าเราด้วยนะคะ ข้างในนะคะเขาก็จะมีแผ่นมาสก์แบบนี้ แล้วเราก็จะวางบนนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็เอาอันนี้นะคะทาบลงไปแบบนี้ สิ่งที่ Foreo UFO 2 ต่างจากรุ่นเก่า เพราะเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Hyper Infusion Technology กับสูตร Ultra Fast Thermotherapy กับสูตร Ultra Fast Cryotherapy นะคะสองโหมดนี้เนี่ยจะทำให้ความเร็วในการที่จะร้อนกับความเร็วของความเย็นอะเร็วขึ้นถึง 5 เท่าเลย สิ่งที่ทำให้เอวาชอบมากๆนะคะเขายังมี T-Sonic Pulsation ด้วยก็คือระบบการสั่นนั่นเอง เพื่อให้การซึมเข้าหน้าของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูกันเลย เพียงแค่กด 5 วินะคะเพื่อ start เชื่อมกับมือถือแล้วก็กดเริ่มได้เลย แล้วก็เลือกสูตรที่เราใช้อยู่ก็คือ Green Tea นั่นเอง ตอนนี้นะคะที่เอวาใช้คือสูตร Thermo นะคะ เขาจะเริ่มจากความอุ่นก่อนเพื่อแบบเปิดรูขุมขนของเรานะคะ เขามีนาทีบอกด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหมเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้นก็ได้แล้วเฮ้ยจริงสบายหน้ามากอะทุกคน คราวนี้เป็นสูตร T-Sonic Pulsation ก็คือระบบสั่นนั่นเอง และตอนนี้เป็นสูตรความเย็นนะคะ ความเย็นเพื่อปลอบประโลมผิวและปิดรูขุมขนของเรา เฮ้ยมันดีมันเย็นสบาย เหมาะมากเพราะว่าวันนี้เอวาแบบอยู่ภาคใต้แล้วแดดร้อนมาก <gasps> ผ่อนคลายมากจริงๆนะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะเขายังมีโหมดต่างๆให้เลือกด้วยอย่างเช่น Customize Routine Mode สำหรับใครที่แบบอยากใช้เทคโนโลยีอะไรหรือมาสก์หน้าก็คือตามใจตัวเองเป็น custom ตามใจเราเลย หรือว่าจะเป็น Full Spectrum LED นะคะเขาก็มีแสงให้เราเลือกหลายแบบที่สำคัญนะคะ อย่างหนึ่งที่ว่าชอบมากๆเลยคือเขามี UFO Activated Sheet Mask นะคะ ที่มี 3 collection ให้เราเลือก ไม่ว่าจะเป็น Daily Duo Farm to Face หรือโหมด Advanced นะคะ เป็นมาสก์หน้าเหมือนมีคลินิกส่วนตัวไว้ที่บ้านเลย ใครที่อยากมีผิวใสกระจ่างใส เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ด้านล่างให้ใน description นะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยว่าจะไปดูที่ Sephora ก็ได้มีทุกสาขาเลยนะคะ ก็ตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวกันนะคะทุกคน อันนี้คือแต่ที่เพียวนี่คือ
It's gonna be really hot.
ซี่โครงวัว
ร้อนนะร้อนนะ
ไม่เคยกินอะไรแบบนี้ เคยกินเนื้อวัวแต่ว่าไม่เคยกินแบบเป็นซี่โครง เคยกินแต่ซี่โครงหมู
ซี่โครงวัวอร่อยมาก
เคยกินมาก่อนไหม
อืม อร่อย อร่อยจริงหวานหวาน
หอม
แล้วก็นุ่มๆแม่หิวแล้ว
โอ้ อร่อยจริงอันนี้จริง
ไม่เล่นมุกร้อนเลยอะไรเลย
อร่อยจริงๆใช่อร่อยมาก
มันละลายในปากเลย แล้วเขาที่เขาหมักที่เขาปรุงคือหวาน
ใช่ถูกต้องหวาน
เด็กกินได้
ผู้ใหญ่กินดี
ได้
มาภาคใต้ต้องกินทุเรียน
ร้อนนักเนียง
สุดยอด
ที่จีนอ่ะเพราะว่ากว่าที่เราจะเอาเลย
สำหรับผมอ่ะอันนี้คือไม่มีกลิ่นเลยอันนี้ผมแปลกใจ
มีแต่ไม่โหด
คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่เอวากินทุเรียนครั้งที่2ในชีวิต
และจะเป็นครั้งแรกที่เป็นการป้อนทุเรียนให้พี่เนทกิน
ใช่ นี่หนูจะได้ป้อนทุเรียนให้พี่เนทกินครั้งแรกในชีวิต
ภาคใต้ดู
พี่เนทจีบหนูจริงเปล่า จีบหนูจริงเปล่า
พี่ตู่
จีบจริงก็ทำได้
ต้องเคี้ยวแล้วกลืนนะ
เพื่อจีบใช่ไหม เอามาดิ
กูหลบก่อนกูหลบก่อน กูหลบก่อน
แล้วให้อะไรบ้าง
ได้แต้มเพิ่มให้แสนอีก100,000
หมายถึงว่า3 เดือนที่ผ่านมาได้แสนกินอันนี้จะได้อีก100,000ไปเลยสองเท่า
มันเป็นความกลัวที่มากที่สุดเพราะฉะนั้น ต้องได้คะแนน
อันนี้ไม่ได้กลัวอันนี้เกลียด ได้ไหม
ไอ้เราตัวเอง
ไปดูคนรอดูแบบเยอะแยะเลยเนี่ย
นาเปิดน้ำก่อนเปิดน้ำก่อน
1 2 3
เอาลอง
อย่าไปคิดเฮ้ยอย่า เฮ้ยใครออกเอวา วันนี้ใครออกโอ้โหยืดเลย
ไม่ใช่ทุเรียน
เอาไม่ใช่ทุเรียน เดี๋ยวคืนดิคืน ต่อไปตาหนู
ไม่ต้อง อยู่ดีๆก็มีกินทุเรียน
ถ้าพี่เนทได้1 ล้านคะแนนหนูก็จะเป็นแฟนด้วยค่ะอีก800,000ค่ะอีก800,000คะแนนเอง
เอวาถ้าเพียวกินขอตั้ง5,000 แต้มอ่ะเพียวพูด
เพียวจะเอาแต้มเพื่ออะไร
เพียวอ่ะ
อะไรเพื่อ
ก็มึงพูดอ่ะเมื่อกี้ใช่ไหมบอลใช่
เจอกันบนเวทีเพียว
เขาเป็นมวยปั้มนะสู้ตาย
ก็เนื่องจากเหตุการณ์ทำให้ไม่ได้ปิดคลิปที่น้ำตกนะคะเพราะแบตหมดแล้วก็มีหลายๆอย่างก็อยากปิดคลิปที่นี่นะคะเพราะอยู่ในร้านอาหารที่ยะลาพอดีและอร่อยมากร้านขึ้นชื่อให้ตรงนี้เลย โอเคก็ปิดคลิปเป็นเท่านี้นะคะทุกคน I love you big much เราไปดูว่าคลิปต่อไปเราจะไปไหนต่อ
สนุกแน่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย